สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Lamoon ชิมช้อปแชะซีซั่น 2 ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Lamoon ชิมช้อปแชะซีซั่น2 ค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือนางแบบ Lamoon ซีซั่น2ค่ะ มีนค่ะและ
บีมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ Lamoon ชิมช้อปแชะ เราจะไม่ได้มีแค่นางแบบใช่ไหมน้องมีนเราจะมี่ช่างภาพด้วย
ใช
วันนี้ค่ะ เราก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะคะ ของ Lamoon แล้วก็มาตามหาพี่ๆช่างภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะเราถึงต้องมาเปิดในศาลเจ้าอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่บีม
เพราะอะไรอ่ะ
วันนี้นะคะเราจะมี challenge ค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่รู้ว่า challenge อะไร
ใช่ใช่คือเรารู้มาจากทีมงานว่าวันนี้จะมี challenge เพราะว่าเป็นการเปิดคลิป
ใช่
EP 1 นะคะของซีซั่น2 ซึ่งก็จะมีเกมมาให้พวกเราเล่น แล้วก็จะมาแบบว่าสัญญิงสัญยงสัญญาพูดว่าอะไรนะ
<laughs> เขาเรียกว่าสาบานเหรอ
เออนั่นแหละเออ นั่นแหละมาทำสัญญงสัญญากันหน้าศาลเจ้าเลย
ประมาณนี้
ถ้าพร้อมแล้ว
ขอ challenge หน่อยค่ะ
มีนพี่ไม่อยากรังแกเด็กนะ แต่ว่า วันนี้พี่คงไม่ได้เสียเงิน
พี่บีม เบาๆให้น้องหน่อยละกันนะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย ได้เลยไม่น่าไว้ใจ
คำถามแรกนะ เจอหนุ่มหล่ออีสานจะร้องเพลงอะไรใส่
บ่มีอีหยังสิพังทลาย ความหักเขาสองลงได้
เอ้ ย
แม้ดินสลาย
พี่บีม
ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดให้น้องหน่อย
อ้าว อ๋อ เอ้า ได้แล้ว ได้แล้วปะ
ได้แล้ว
เย้
พี่บีมอ่ะก็คิดไม่ทัน
มื้อแรกอยากกินอะไรมื้อแรกอยากกิน
ไม่อีสานไม่ถนัดไง
เมื่อแรกอยากกินหอยแครงอะ
อีสานไม่ถนัด
หอยแครงอร่อย
ร้องเพลง
พี่จะเอ้ยไม่ใช่วะแล้วพี่ทักครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร
ก็จะบอกว่าก็ไม่ชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก็ยังทำใจไม่
แต่คุณนั้นน่ารัก
ยัง
ไม่รู้ว่าคุณมากับใคร แต่ผมมาชอบครับ
ครับจะให้ผมบุกน้ำหรือไฟ
เอ้ยได้กินสองอย่างแล้วอะ
ทำไงคนนี้ทำไง
คงโดน
คนนี้โดนสองมือแล้วนะ
เศร้าค่ะ
ชีวิตจะมีพรุ่งนี้เสมอ
ทำใจ
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำ ไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
เฮ้ยได้ว่ะ
โจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไป
มา
ตาชัวตาชัวอูย่าหลายอู้หรือวอตาเหมย
我爱你โอ้ยพี่บีมได้มีร้อง
ลองได้แค่นี้ ลองได้แค่นี้
มีนไม่มีเพลงจีนเลย
เทียนไม่มีไฟแช่ก็ยังไม่มี
เทียนมีแต่ทูบมี
อะไรอะ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
เราออกจากตรงนี้ไหม สรุปต้องถามว่ามันได้ไหมคะที่ร้องไปได้
อ่ะพี่บีมได้ไป3ข้อแล้วก็คือพี่บีมหมดเลยหมดเลยจริงๆ
คือมีเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครมีต้องเข้าใจปะ
เราได้เจ้ามือแล้วแน่ๆเจ้ามือสัญญาขอพรกับศาลเจ้าแซ่ซิมก่อน ศาลเจ้าแซ่ซิมก่อนว่าวันนี้สัญญาจะเจ้ามือที่ดีไม่เกี่ยงไม่งอนไม่อะไรทั้ง
รังแกเด็กอะ
ค่ะวันนี้หนูก็สัญญานะคะว่าจะเป็นเจ้ามือที่ดีจะไม่เกี่ยงไม่งอนจะไม่เคืองพี่บีมเด็ดขาด
เดี๋ยวเราไปเยาวราชกันเลยค่ะ เย้ ถึงแล้วค่ะร้านแรก
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่เยาวราชแล้วค่ะ ร้านแรกเป็นอะไรพี่บีม
เริ่มจากของหนักก่อนเลยค่ะ จะเป็นร้านขายบะหมี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงค่ะ
เกี๊ยวกุ้งหมูแดงค่ะ
พี่คะ เอาบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงค่ะเอาน้ำหรือแห้งคะพี่น้ำค่ะ
เอาบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงสองค่ะ เอาแห้งค่ะ แห้งหนึ่งน้ำหนึ่งค่ะ
แห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง หิวมาก
ใช่ เห็นของกินเยาวราชแบบน่ากินเยอะมากอะ
อันนี้ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านบะหมี่มังกรขาวปะ
อ่า
อะไรอะ มังกรขาวปะ
ร้านบะหมี่มังกรขาวก็คือเป็นร้านที่ดังที่เยาวราชนะคะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายกินบะหมี่เกี๊ยวก็ต้องเคยมาลองที่นี่
ใช่ ห้ามพลาด
แต่ว่า
อยู่มานานแค่ไหน
อยู่มานานเท่าอายุน้องมินคูณสี่ได้เลย
เกิน น่าจะเกิน
เกินเหรอ
เกินไปอีกนะ
น่าจะเกิน
ก็คงต้องมากกว่า 60 ปีขึ้นไป
แต่จริงๆอ่ะบิมไม่เคยกิน บะหมี่ที่นี่นะ
เออมินก็ไม่เคยมาเยาวราชแบบหลายรอบมากก็ยังไม่เคย
เดี๋ยวลองกันค่ะ
ใช่ แล้วมาดูกันค่ะว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไงใช่ปะ
พี่กินด้วยอ่ะอุ้ยไวมาก
อุ้ยมาแล้ว ไปมาก
ทุกคนเราไม่ได้ตัดคัดอะไรเลยนะคะ คือถึงแล้ว
จริง
เขาน่าทานมาก อันนี้ขนมจีบพี่ทีมงานใช่ไหมเอ่ย
ใช่ มีอะไรกินขนมจีบเออ
หลอย หลอยทุกอย่าง ขนมจีบมันต้องมีน้ำสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
อยากได้พริกได้ไหมคะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซอสอ่ะ
พี่บีมใส่พริกปะ
ใส่
นี่ไงเครื่องปรุงมาแล้ว ก็เยอะก็แอบเยอะอยู่นะเอาดี
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ แล้วคือสดไม่หยุดเลย
<laughs> มีนปรุงก่อนไม่ปรุงมันจืด
ความสวยได้จากไปแล้ว ไม่ทุกคนบอกว่าไม่มีความสวยตั้งแต่แรก
แรงมาก สวยอยู่แล้วสิ
ใช่แต่เป็นสายกินเผ็ดนะคะทุกคน
เหมือนกันพี่บีมกินเหมือนกันเลย
ใช่
เหนื่อยจะเจอคนกินเผ็ดเหมือนกัน
สายแซ่บ ว่าเขาให้มาพอดีนะ คือไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไป
ใช่ไม่ได้น้อยไป นี่เรามาชิมรสชาติสิ น่ากิน เนื้อปริมาณเขาให้กำลังดีเลยนะ คือแบบสามารถกินได้หลาย ๆ อย่าง อืม อร่อย เหมือนมัน feel แบบต้นตำรับปะมันเรียกว่าอะไรพี่บีม เพราะปกติอย่างเมื่อเช้ามินก็กินเมนูนี้เหมือนกัน แต่มันจะคนละ
นี่แบบ
feel อะอันนี้ไม่เอาแบบจีนๆอะมันจะรู้อะว่าเป็นแบบบะหมี่จากแบบคนจีน
ไม่รู้ พี่ไม่รู้พี่เกิดมากิน แต่พี่ว่ามันอร่อย
เออ
จริงๆเติมแค่พริกอย่างเดียวก็คืออยู่แล้วนะ เพราะว่าอย่างอื่นเขาปรุงมาโอเคแล้วค่ะ
ใช่ มาลองกินเกี๊ยวดีกว่า รู้สึกเกี๊ยวเขาแน่นมากอะกุ้งน่าจะแน่นโห แบบหนึ่งนะให้ดู กุ้งมันตัวตัวดูดิ กุ้งดิทุกคน อื อร่อย อร่อยอ่ะ
เธอควรพริกทำไมเธอควรพริกอ่ะ
มันแห้งมันเป็นก้อนแล้วพี่ อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะจิโช
จิ๊กโฉ
จิโชจิโช
ปะ พี่พิมกินปะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไล่ให้หมดเลยปะ
กินได้ไงเราไม่ให้พี่บุ๋มกินเลย พี่บุ๋มก็ถือกล้องอยู่ราดเลย กินเลย
คำใหญ่
อร่อย
ไม่มีอาการเผ็ดหรือเหงื่อหรืออะไรใดๆเลย
มาพี่กินพริกเป็นเม็ดๆเรื่องกินได้
และนี่คือ enjoy eating จะว่าจีหมูอร่อยมาก คือหมูแบบเต็มคำพี่บีมอร่อย
จริงเหรอ ไม่เหรอ
ใช่อร่อย
เนี่ย ขายมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วเหรอคะ
ขายมา20 กว่าปีแล้ว
โอ้
ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอคำแนะนำได้นะคะอยากให้ปรับปรุง
ชอบขนมจีบมากเลยค่ะ จีบกุ้งก็คือกุ้งเน้นๆมาก พี่ว่าอร่อยไหม
ตัวบะหมี่เป็นยังไงบ้างคะมีอะไรแนะนำไหมคะ
อร่อยค่ะ บะหมี่อร่อยค่ะบิมชอบนะ
ใช่หนูอร่อยแล้ว ใช่
บิมไม่ชอบเส้นที่มันใหญ่เกินไปอะค่ะโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบเกี๊ยวค่ะบิมว่ามันเต็มคำอะ
ใช่ดีมาก
กัดเข้าไปคือกุ้งกุ้งมันก็กุ้ง
กุ้งตะโกนแบบกุ้งถือว่าอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ทำไมนะ
จะกินน้ำก่อนเดี๋ยว
เวลากัดเคี้ยวเข้าไปแล้วมันยังไงนะ
กุ้งมันก็กุ้งมันเต็มคำไงแบบมันเป็นกุ้งแบบกุ้งเป็นกุ้งอะพอกัดเข้าไปแล้วกุ้งมันตะโกนกุ้งจิบกุ้งอะไรเงี้ย
<laughs>
หมูจิบหมูหมูอะไรเงี้ยเออปกติมันจะแบบหมู
จิหมู
หมูกุ้งเวลากินใช่ปะแต่อันนี้มันกุ้งกุ้ง
อ่า เออจริง
จริง
นี่นะคะ เมื่อกี้คือมีน่ะเล็งร้านนี้ไว้ใช่ป่ะ แล้วมีนแอบไป search ใน Google อะไรอย่างงี้ เออ เห็นน่ากินมาก ใช่นี่นะคะ จะเป็นโตเกียวยักษ์ มีแบบยักษ์เท่านี้
อยากกินไส้พิซซ่า
จริงเหรอ อยากกินแป้ง charcoal อ่ะ
พี่คะโตเกียวยักษ์คนกินได้ไหมคะ
อะไร
โตเกียวยักษ์คนกินได้ไหมคะ
โตเกียวยักษ์คนกินได้ไหม
พอได้ครับตกใจ
เล่นพี่เขาแล้ว
พี่เขาบอกว่าไม่ขาย
พี่เขาบอกเล่นอะไร
ไม่ขายก็ไป
มาเล่นอะไร อยากกินอันนี้เหมือนกัน
ค่ะ เอาอันนี้ไหมเอาอันเดียวช่วยกันกิน signature ของร้านคืออะไรอะคะ
โตเกียวยักษ์
ที่ขายดีก็จะเป็นดั้งเดิมไส้ครีม
เออ
ดั้งเดิมเหรอ
แล้วก็พิซซ่า
พิซซ่าเหรอเอาไส้พิซซ่าค่ะเอาไซส์ S ค่ะ
อุ้ยเธอพกลิปลงมาด้วย
ไซส์เล็บมาก
มีนเป็นแฟนคลับเขาคนเดียวในประเทศ
เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะได้แล้ว น่ากินนี่นะคะโตเกียวยักษ์ในเจอันนี้เป็นสาขาเยาวราชไม่เห็นเขามีหลายสาขามากเลยเราเป็นชาโคอร่อยปะ
คุณยังไม่พูดอะไร
ดูสิน่ากิน
ให้น้อง เพราะว่า รู้
อร่อยอ่ะ แป้งกรอบมากแป้งจะมีความกรอบๆนุ่มๆ แล้วตัวไส้ก็คือกับช็อกโกแลตก็คือดีมาก นี่แต่ว่าไส้ครีมอันเล็กก็คืออันใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาดีเพราะแบบถ้าโตเกียวแถวโรงเรียนมันก็จะอยู่แค่ประมาณเท่านี้แต่นี่ก็อันเท่านี้นี่ชัดๆ เห็นเมื่อกี้เดินผ่านร้านไอติมมาน่ากินมากมีร้านหนึ่งอ่ะเป็นแบบชาเขียวว่ะ
ใช่ ใช่ใช่
น่ากินคอนดอกก็น่ากินเมื่อกี้เดินผ่านไอติมมะพร้าวก็น่ากินบัวลอยก็น่ากินอีร้านสวีตี้อ่ะที่
บัวเลยมันเค็มยาก
มันเป็นแบบร้านขนมหวานแบบมีทับทิมกรอบอะไรก็น่ากิน
เราจะกินทุกอย่างในวันเดียวไม่ได้
ใช่ไม่งั้นถ้าเรากินทุกอย่างในวันเดียวท้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
คนเรานั้นแอบกินข้าว
เดินไปก็จะเป็นอย่างนี้ วิ52แล้ว
วิร้องอะไรอ่ะเป็นค่ะ
แล้ว 58 เราได้คิวที่เท่าไหร่คะ
58
58เย้
ไป58เราจะไปกินหอยแครงกันแต่เมื่อกี้เมามอยหิวเลย
ไปค่ะ ได้ โอ้หิว
หิวขึ้นมาเลยค่ะเขาบอกว่าหอยแครงร้านเนี้ยดังมากแล้วเขามีหอยยักษ์ด้วยนะทุกคนแต่ว่า
จริงเหรอระวังค่ะ
ต้องจับพี่บุ๋มก่อนค่ะเดี๋ยวพี่บุ๋มจะโดนรถหลอยนะคะอ้อเลยร้านด้วย
อุ้ยร้านนี้น่ากินอ่ะทุกคน
อุ้ยอยากกินตีนหอยขอโทษ
น่ากินทุกร้านหอย ปกติเอาจริงว่ามีน่ะแบบไม่ค่อยกินหอยเลย
จริงเหรอ
เคยกินแล้วไม่ชอบอ่ะ
พี่ชอบมากพี่ชอบทุกอย่างที่มันไม่สุกชอบทุกอย่างที่มันมีกลิ่น
มีนไม่ชอบของไม่สุกเลย
ที่นี่เขาเลือกได้
เขาเลือกได้ว่าจะสุกไม่สุกแต่ว่าพี่อะชอบทุกอย่างที่ไม่สุกชอบทุกอย่างที่มีกลิ่นชอบทุกอย่างที่หมักดอง
ไม่ชอบเลย
พี่ชอบหมดเลย
มีนชอบแบบอะไรที่สุกๆหรือว่าไข่ดาวก็แบบสุกนิดนึงรอบนอกข้างในเป็นแบบลาวานิดนึงก็ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าแซลมอนก็ต้องจิ้มแซลมอนที่แบบ burn ไฟอะไร
เฮ้ยแซลมอนไม่สุกอร่อยนะ
เคยแล้วแต่มันแบบ
ใช่ไหมพี่บุ๋มแซลมอนไม่สุกอร่อย
เหมือนแซลมอนดองอ่ะมันจะแบบหยีๆอ่ะ
อร่อยทุกคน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 ต้องบอกมีนให้ลองไปกินนะคะเพราะว่าแซลมอนดอง
ลองแล้วค่ะลองแล้วค่ะไม่คนเรามันชอบไม่เหมือนกันไง
อันนี้เราต้องสั่งใช่ไหมคะ
สั่งค่ะ
สั่งไงอ่ะพี่เขาเป็นคนสั่งหรือเปล่างั้นก็ต้องเอาหอยแครงสุกเพราะว่ามีนกินหอยแครงดิบไม่ได้ อันนี้คือหอย
นี่นะคะโอเคค่ะ
นางรมเขาขายดีมากทุกคน ตอนนี้หอยนางรมก็คือหมดแล้ว
ขายถูก
มันจะเป็นหอยนางรมยักษ์เอ้ย
อุ้ยไอ
<laughs> จิตไม่อยู่กับที่มันเป็นหอยนางรมยักษ์ แล้วก็ให้เราแบบเอาใส่กับพริกเผาอุ้ยได้แล้วไวมาก
อุ้ย ไวมาก
น่าทานมาก มีลอง มันมีน้ำจิ้มสองแบบหรือว่าแบบเดียวอะ
ใช่มินจะลอง แบบเดี๋ยวป้าแค่จะแบบอันนี้นะคะน้ำจิ้มน่าจะเหมือนกันเป็นซีฟู้ดทั้งสองอันเลย
หรือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซีฟู้ดดูแบบแซ่บๆอะไร
ใช่ แล้วก็หอยแบบนี้นะคะ เราจะจิ้มค่ะ <laughs>
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ้ายมันตกอ่ะ
อร่อยมาก
นี่เหรอ
จิ้มออกมาเลย แล้วก็จิ้ม
มีโคนปะเป็นไร
มันคือเลือด มันสุกแล้ว
อ๋อเราใช่ที่
จิ้มจิ้มอร่อย อร่อยไหม
หน้าน้องระทึกมาก การเปิดประสบการณ์ คืออะไร
ขนลุกอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
มินไม่เคยกินของสดอย่างเงี้ยแบบไม่สดดิ
มันไม่สด
ของที่แบบเป็นเลือดเลือดมินยังไม่เคยกินเลยเลือดในข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
ใช่เหรอ มีต้องลองกินเลือดเพื่อน
ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
มีต้องลองกินเลือดเพื่อนนะ พี่ทำให้เพื่อนกินเลือดประจำเลยว่าตอนเด็กๆประถมพี่ชอบต่อยเพื่อน ทุกคนน้ำจิ้มไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนเหรอมันต่างกันเลย
ฝั่งนี้จะเป็นน้ำจิ้มหวานค่ะ ฝั่งซ้าย ฝั่งนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นน้ำจิ้มเผ็ด ถ้ามีนชอบกินเผ็ดจะได้เราต้องจิ้มอันนี้
กินแทนได้ไหม
ไปกินด้วยไอติมอ่ะ ทุกคนคะที่เห็นเรามาสองคนแบบนี้นะคะ
ใช
ช่าง่ภาพคนไหนอยากมานั่งกินกับเรานะคะ ก็มากันได้ จะบอกว่าตอนนี้นอกจากคลิป Lamoon จะมีสาวๆสองคนที่
ใช
Lamoon แล้วนะ
่
เราก็มีช่างภาพที่
แต่กล้อง
Lamoon ด้วย
ยังละมุนด้วยเป็นไงล่ะทุกคน
เป็นยังไง
น่ารักไหมล่ะ
ใช่ อยากมานั่งกับเราก็คือมาได้เลยนะคะ ใครจะพาเราไปเลี้ยงโอมากาเสะก็ได้
อยาก เราจะผันตัวจากนางแบบมาเป็นนักกินแล้วค่ะ
อยากไปถ่ายรูปที่ร้านโอมากาเสะอ่ะพี่บุ๋ม
ไม่ได้อยากถ่ายรูปอ่ะดูทรงอ่ะ
เป็นไงอร่อยของโปรดของพี่บี
เรียกกินให้หมด กินเร็วไม่งามนะคะ แต่กินช้าไม่อิ่มค่ะ
นี่นะคะได้แล้วเป็นไอศครีมมะพร้าว
โอ้ยน่ากินนะ
ข้าวเหนียวทุเรียนน่ากินปะ
โอ้ยอยากกินทุเรียนอ่ะ
เมื่อกี้เดินไกลมากจากร้านหอยแครงใหญ่เดินจนแบบมือเหนื่อยหมดแรง
ตอนนั้น ตอนนั้นว่าตอนนี้
ตอนนั้น
ขอบคุณค่ะ ไอติมมะพร้าวล้วนค่ะ
ไม่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ใส่ healthy
อร่อยอันนี้อร่อยแบบอร่อยเลยอะ healthy ตรงไหนเอาปากกามาวงข้าวเหนียวทุเรียน
นี่ไงนี่ไงมะพร้าวพี่ชอบกินมะพร้าวมาก
มากเหมือนกันเป็นผลไม้ที่แบบชอบที่สุด
อร่อยมากแบบหอมมะพร้าวอ่ะ ชอบกินมะพร้าวเพราะว่ามันจะหอมอ่ะใช่ไหม
อร่อยแบบ อร่อยแบบ
บอกลาขนมปังเลยนะคะ ไม่ไหวแล้ว
จริงเหรอมินไหวนะ
อร่อยมาก มันแบบเนื้อแข็งมันละเอียดมาก ชื่อร้านว่าหยวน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 แมนแมนที่เขาบอกไม่ใช่อย่ามั่วได้ไหม
เดี๋ยวเราจะมาต่อคิวซื้อขนมปังนะคะ จะบอกว่าอันนี้คือแบบถ้าจะเป็นพูดถึงเยาวราชต้องนึกถึงอันนี้ ก็บอกเลยว่ามันเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
signature หรอเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่แล้วนั่นก็คือทุเรียนเยาวราช
ไม่ใช่ คือขนมปังเยาวราชนะคะ มันจะเป็นแบบ ไส้อ่ะมันเยอะมาก แล้วมันก็อร่อยมาก มีนเคยมากิน
ใช่ค่ะ อร่อยมากทุกคนเวลาซื้อกันนะเขาจะไม่ได้ซื้อแค่ชิ้นเดียวนะ
ไม่มีทาง
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันเป็นกล่องเลยค่ะ
ใช่ เห็นแต่ละคนถือนี่คือแบบอย่างเงี้ย
ซื้อเป็นกล่องเพราะอร่อยเหรอ
ค่ะเพื่อน
เปล่าค่ะเพราะว่ากล่องใหญ่
เพราะรอนาน
เดี๋ยวเราจะไปสั่งกันนะคะ
ไปสั่งกันค่ะ
ไส้อะไรอร่อยอ่ะ
ช็อกโกแลตนมสดอร่อย วันนั้นกินสองวันนี้
โอเค จัดไป
ไป
A few moments later.
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง คนเยอะมาก รอร่าว่าวันนี้รอร่าไม่ได้กิน เอ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว
โอ้โห
เอาจริงปะที่รอนานไม่ได้รอคนอื่นนะ รอของตัวเอง
รอของเรา
รอของตัวเองนี่แหละค่ะ โอ้ยน่ากินมากเล
น่ากิน
ย อยากกินทั้งกล่องเลย
เอาไปหมดเลย
นี่คือแทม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 อุ้ย
แทมแทมแทม เยอะมาก
ไม่ใช่ที่เราสั่ง
ใช่วันนั้นมันกินกันคือสภาพแบบเยอะมาก แล้วเราจะแบ่งกันยังไงดีพี่บีมพี่บีมก่อนเลย
เราขอบีหน่อยนึง
ได้พี่บีมพี่บีมเขาอิ่มแล้วนะคะเขาจะบี
วิมแบบว่าไม่ไหวแล้วอะทุกคนไส้มันเยอะมากจนเราสามารถจิ้ม่ได้เลย
ใช โอ้
แจ๊สซี่ อ๋อเราเล่น
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อยไม่หวานเกิน
อร่อยไส้เขาอยากรู้ไส้เขาทำมาจากอะไรอ่ะแบบ
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่มันต้องผสมอย่างอื่นดิ
อ๋อ
ดูนิ้ว
ก็อยากเป็นคนมีความรู้ให้น้องไง อันนี้ทำมาจากช็อกโกแลตไส้นี้ทำมาจากนม
พี่บีม รู้อยู่แล้วไหม
มีไส้ทำมาจากเนยด้วยนะ
รู้อยู่แล้วไหม
เอออร่อยว่ะ ของดีอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนไม่ใช่แค่อาหารนะที่เยาวราช แต่คืออะไรคะมิน
เฮ้ยคืออะไรอ่ะคือ เป็นคนที่เขามาเปิดหมวกร้องเพลง
เปิดหมวกร้องเพลงนั่นเอง ซึ่งเขาดังมากค่ะทั้งใน TikTok นะคะ
ใช่ทั้งใน TikTok และอันนี้
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องติวเตอร์ร้องเพลงกัน ไปเลย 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 โอ้คนเยอะมากเลยทุกคน
อันนี้นะคะคือมีนอะเคยเห็นแต่ใน TikTok แต่พอมาของจริงอะคนเยอะมากเข้าไม่ถึงอะทุกคน
ใช่ค่ะ
คนเยอะไม่ไหวดูดิ
เยอะมาก
ฮัลโหล test ฮัลโหลขอเปิดคอร์ดแล้วนะเพื่อความชัวร์ฮะวันนี้มาทำ YouTube กันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไหนมาจากช่องอะไรนะตัวไหนฮะ
พวกเรานะคะเป็น Lamoon ชิมช้อปแชะรุ่น2นะคะ ก็จะเป็นพวกนางแบบค่ะมาถ่าย vlog กันเนาะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ
เอขอเสียงปรบมือให้นะ
ฝากน้องติวเตอร์ร้องนำด้วยนะคะ
ฝากตัวด้วยค่ะ
ไม่เคยเล่นเพลงนี้นะแต่ว่าลองเล่นดู
ไม่เคยร้องเหมือนกันค่ะ ทุกคนขอโทษทีนะคะ ร้องปกติร้องในห้องน้ำเดี๋ยววันนี้จะร้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง One two three ไป ไม่ต้อง
กลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาอดีเธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอลองคิดเปิดใจออกมาดูใจกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอใครมากกว่าฉันรักกันแล้วฉันคงไม่แพ้
เขินค่ะตัวร้อนหน้าแดงไปหมดแล้ว
ปกติร้องในโอ่งไม่ก็ร้องในห้องน้ำอะค่ะทุกคน วันนี้ต้องมาทำอะไรที่ไม่เคยทำเป็นครั้งแรกรู้สึกสงสารคนฟังมาก
ไม่แล้วแบบ ใช่ เพราะว่ามันเป็นแบบเพลงที่รู้สึกว่า
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยอะนึกออกปะแล้วแบบพูดอะไรออกไปก็คือไม่ได้ยินเพราะว่ามันไม่ได้ยินเลย
คีย์มันสูงอ่ะใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เขินมากเลยค่ะแบบยังไม่หายเขินเลยอะตัวเกร็งอยู่เลย
สัปดาห์หน้านะคะ สาวๆ Lamoon ชิมช้อปแชะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะค่ะ
ใช แล้วตากล้องคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาถ่ายพวกเราเนี่ยมาร่วมสนุกกับพวกเราก็สมัครกันมาได้นะคะ พวกเรารออยู่นะ วันนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้แหละพี่บีมเนาะ
ใช่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย